อีโมชแนล
Damage damage เปลี่ยน status แล้วได้ nimble สามเนี่ยกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย
มันเร็วเพราะ Nimble หรือเปล่า
เออมันเร็วเพราะ nimble เว้ยไอ้เหี้ยสาม
เฮ้ยไทเกอร์บันนี่พี่
เหี้ยโอ้ เหมือนจะเหมือนจะรู้แล้วว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์
ขอ sniper เถอะ ยัดแม่
อุ้ยได้ชุดเหรอ <laughs> กูว่าแล้ว
เฮ้ยยิง
เฮีย
อะไร
ได้ชุดได้ชุด ลอง
หนึ่ง
แล้วดู
ลองไปดู
ห้า
ท่าแล้วดูท่าโคตรแอค
เฮีย
อ๋อ
ได้ชุด มาขอลองดู damage หน่อย
จอมจอมเวทสาย strength แต่งตัวแบบเหมือนเป็นนักเวทเลยแต่สาย strength อะ
เนี่ยเวใส่สติงเหรอเฮ้ยแต่มันสีขาวแบบใครแต่งตัวแบบตัวขาวๆอะเข้าธีมเลย
เออ ผมมันก็ขาวอะเปลี่ยนแค่หมวกก็น่าจะเข้าอยู่
อ่า ใช่ใช่ เออถ้าถอดหมวกออกก็ได้นะ ได้หูกระต่ายด้วย
เฮ้ยอะไร
โยชิโนะก็ดีกว่า
<laughs>
<laughs> แล้วแครอทจะเหลืออะไรวะเนี่ย
แครอทอะไรวะนึกไม่ออกเลย
สายฟ้า
มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สายฟ้า
จึ๊ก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  น่าจะได้หางกับหูปะ
เผื่อได้ท่าวิ่งด้วยแบบไอเนี้ย
เนี่ย
วิ่งแบบกระต่าย แบบบ้าคลั่ง
ขอร้องละ
โดดดึงดึง
เดี๋ยวอีโวก่อนนะ
นี่ทำไมได้ใน nimble วะกูสุ่ม <laughs> โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยโอ้โหได้ superior โอ้ยเอา sniper มาให้กู ได้โปรดละ เฮียเอา superior มา
ถ้าไปเปลี่ยนโมเดลเป็นโมเดลเหลี่ยมอ่ะพอดีเลย
เฮ้ยแต่มัน
โบเทอร์น่าจะได้ชุดเหมือนกันมั้งเนี่ยดูทรงละ
แต่วางสี่สี่ตัวแล้วระยะมันก็ คุมทั้ง map เลยนะเนี่ย ระยะได้อยู่นะ แต่อยากได้ snipe ว่ะ <laughs> ไม่อุ่นใจเลยถ้าไม่ได้ snipe
ท่าเดิมท่าเดิม
อืมเฮ้ย
หกวิห้าพัน
โคตรเท่อะพี่ชาย
damage น่าจะแสนเดียวปะ
What cosmetic ไอ้ที่มีแต่คนถามไอ้สัตว์เดินไปไหน
<laughs> คนดังคนดัง
เหมือนกับตอนกระเบนเลยนะนั่นแบบนั่นมัน skin เหี้ยอะไรวะน่ะ
อืมแต่ก็เป็นคน
มันแบบหน้าตามัน
Shiny
ชักยืดจาก
cursed เกิน
yeah shiny อ๋อโอเค
อ่าเดากันครับ damage จะเท่าไหร่
กำ
อืม
กำเปเตเน่
จะจบที่เก้าหมื่นก็ได้นะ
อืมเก้าหมื่นเหรอขอเดาว่าแสนถึงแสนสองเนี่ยเวอร์ไหม
ไม่เว้ยถ้าเทียบกับแพท สมัยนี้ไม่น่าเวอร์
ไอ ตอน ไอตอนหกหมื่นอ่ะเอ้ย ไอตอนเวลร้อยก่อนอีโวมัน อีไอนั่นเองนะอัปเกรดได้หกขั้นเองตีประมาณเท่าไหร่วะห้าหมื่นป่ะหรือสามหมื่นนี่แหละ
น่าจะน่าจะประมาณแปดขั้นไหมแปดหรือเก้า
สิบขั้นไปเลยตึง
ถูกใจสิ่งไหน
อยากเล่นจุกะ
แครอทมันจะมีตันจริงเปล่าวะ
อีก ฮะ คืออะไรนะ
กูว่ามันจะเป็น battle เหมือนไอ้นั่นนะไอ ไอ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 ละไออะไรวะที่มาจากแบ็คโคเวอร์ไอสายฟ้า
อ๋อลักเหรอ
อ๋อลักกี้อะนะ
เออ ลักลักกี้
เหมือนกันเหรอ
อาจจะเป็น buff battle ที่ดีกว่าหรือเปล่า
อ๋อ buff battle อ๋อ เออน่าคิด buff battle มันดูดู
แต่มัน
เป็นสายฟ้า damage เออแต่
เฉยๆนะ
แต่มัน
มันเก่งแค่อินนะ
มันแล้วมันมีบันมาก่อนหน้าแล้วด้วย มันไม่น่าจะทำซ้ำหรือเปล่า
แต่ damage ก็ไม่ได้แย่นะ damage ต้น
สักพักแม่งมีทั้ง stun <laughs> มีทั้ง battle แล้วเราไปเมืองอะไรต่อ
โอ้ยน่าเบื่อ
แล้วกูอยู่กับเลียวอีกแล้ว เลียวหรือเลไม่รู้
แค่แค่ทีเดียว
นั่น
ในลูน่าอาร์คสองหมื่นระยะเพิ่มมานิดนึง
<laughs> นี่ก็งงอยู่เล่นอนิเมะแค่กลุ่มนี้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วใครคือเลเลียวเลียว
แบบว่าเคยได้บ้างพบเจอคนไทยตอนเล่นคนเดียว
ทำไมเอฟเฟกต์มันเหมือนมัน bug เลยวะ ค้างอยู่ที่นะ หายไปช้าเกิน
เอาแล้ว
ไม่ ในการ์ตูนมันเตะแล้วมันก็ค่อยหมุนอีกรอบอะ มันเลยเป็นอย่างนั้น
เออ หมุนแบบ เพิ่ม damage
ลูน่าฟอล
ดูหน้าไฟ
ห้าหมื่นนี่
อะไร
ไม่น่าถึงแสนละตรงเนี้ยแปดหมื่นไหมให้สุดๆละ
เฮ้ยพลังอวยของเรามันมีที่สุดเว้ย
อ่าพลังไว้อ่ะ
เอ้ยมาฮิรุ
ตัวสะสมเอาใช้งานจริงได้นิดหน่อย
ฉันเองฉันเองฉันคือมาฮิรุ
อ๋อ
นี่ลูน่าฟอล อ่าเป็นไง
ชื่อยาวจนน่าตกใจ แล้วดูดิโดน
อืมอ่า ทำไมเอฟเฟกต์มันเอ่อ
โดนโดนไปไหนก็โดนแต่ถาม
อืม เอฟเฟกต์มันดูน้อยๆแฮะ คิดไปเองปะ
คอยดูที
ไอ้เหี้ยมีแต่คนถาม
อ๋อ
โอเคหกหมื่นเจ็ดโอ้
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่น
โอ้
Oh my god bro
เฮ้ยแต่สี่วิแต่สี่วิพี่เดี๋ยวสี่วิดู
อ๋อสี่วิเหรอ โอ้
เออ
ย
ลดอีกได้นะทำทำอีกอะน่าจะเหลือสามวิ
ช่วยด้วยกูกลายเป็นคนดังไอ้เหี้ยมีแต่คนมอง
สองแสนสี่ถ้าเป็น unique สองแสนสี่ตีสี่วิ
พุช พุชชี่บัตโนอบิลิตี้
อ่ะวางได้ทั้งหมดสี่ตัว โอเค
ถ้าคอสปีดน่าจะเหลือประมาณสามจุดหกสามจุด